ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกอเล่าเรื่อง จากเหตุการณ์ความขัดแย้งของสาวสองไทยและฟิลิปปินส์ที่ผ่านมา วันนี้เราจึงขอนำประสบการณ์จากสาวฟิลิปปินส์ที่ตัดสินใจย้ายตัวเองมาทำงานในประเทศไทย มาเป็นครูอนุบาลในโรงเรียนไทย เพราะชีวิตในฟิลิปปินส์นั้นเป็นชีวิตที่ต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา เป็นคำพูดหนึ่งของครูไรจากช่องเจมแรนบายเน่ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามบอกอเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ
Hello everyone, uh, I am Rai and I am a kindergarten two teacher here in Thailand. I came here um, of July last year,
ครูไร เป็นชาวฟิลิปปินส์ ที่มาปักหลักทำงานเป็น ครูในประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
so up to now it's about seven, seven months already.
ด้วยเหตุผลมากมาย และเรื่องเงินทองการใช้ชีวิตก็เป็นเหตุผลสำคัญในการตัดสินใจในครั้งนี้ ครูไรเล่าว่าเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแจม เจ้าของช่องแจมแรนบายเน่ ดังนั้นเธอจึงเคยมาประเทศไทยอยู่บ้าง และในช่วงที่เธอตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เพราะเธอเริ่มรู้สึกและตระหนักว่าชีวิตของเธอในฟิลิปปินส์นั้นเป็นเหมือนชีวิตที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่ตลอดเวลา เพราะภาวะเงินเฟ้อทุกสิ่งในประเทศฟิลิปปินส์โคตรแพง บวกกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นในการต้อง support ครอบครัว ช่วยเหลือเรื่องค่าเทอมของน้องสาวของเธอเอง ที่กำลังจะเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัย เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธอมาอยู่ที่นี่ประเทศไทย
Well. So uh, that's what they say. It's fun in the Philippines. It's more fun in the Philippines. But for me, it's more fun in the Philippines when you're rich and you have money.
Yeah.
ครูไรบอกว่าบางคนสนุก กับใช้ชีวิตในฟิลิปปินส์
It's true. Uh, it's really getting expensive there, and
แต่สำหรับเธอแล้ว เธอรู้สึกว่าการอาศัยอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์จะสนุกได้ก็ต่อเมื่อคุณรวยและมีเงิน เพราะทุกอย่างแพงไปหมด แม้กระทั่งอาหารที่เรากินประทังชีวิต จบคำถามแรกแจมถามต่อว่าเมื่อมาอยู่เมืองไทยแล้ว ใช้เวลาเท่าไหร่ในการหางานทำ ครูไรบอกว่าประมาณสองเดือน เป็นสองเดือนที่ยาวนาน ด้วยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ เพราะการเปลี่ยนที่อยู่แบบข้ามประเทศ และการทำงานในต่างประเทศไม่ง่าย อีกอย่างเธอไม่แน่ใจกับอาชีพครู เธอเพียงต้องการเป็นผู้ช่วย แต่ถึงอย่างไรครูไรก็ตัดสินใจที่จะลองทำงานในตำแหน่งที่ได้รับ เพื่อดูว่าชีวิตของเธอจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนครูไรเล่าว่าเธอสามารถสอนได้เนื่องจากเธอเรียนจบศึกษาศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ จึงมีพื้นฐานเรื่องการสอนระดับมัธยมต้นและปลาย แต่เธอพบว่าเมื่อมาอยู่เมืองไทยบางครั้งปริญญาของคุณก็ไหลลื่นออกไปนอกหน้าต่าง แจมถามว่าอะไรคือความยากลำบากในการหางานทำในประเทศไทย ครูไรเล่าว่าในตอนแรกเธอสมัครเข้าสอนในโรงเรียนนานาชาติ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เธอต้องการในการเป็นผู้ช่วยสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนนานาชาติ แต่เขามีมาตรฐานที่เข้มงวดมาก ซึ่งครูไรคิดว่าสิ่งที่ยากสำหรับเขาคือประสบการณ์ เพราะเธอยังขาดประสบการณ์ในสาขาการสอนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างชัดเจน เพราะการทำงานของเธอที่ผ่านมาเป็นการทำงานในสำนักงานมากกว่า แจมได้เสริมว่าในประเทศไทยนั้น ครูต่างชาติที่สอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนนานาชาติจะมีเงินเดือนที่สูงมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วแต่ละโรงเรียนสงวนงานนี้ให้กับชาวต่างชาติผิวขาว เป็นคนต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เกิด เช่น เป็นคนมาจากสหรัฐอเมริกา แคนาดา ลอนดอน หรืออังกฤษ ซึ่งนี่เป็นข้อจำกัดที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิด และในฐานะคนที่มีคุณสมบัติจบทางด้านนี้โดยตรง และเอกภาษาอังกฤษ แต่โรงเรียนนานาชาติมักจะเลือกคนผิวขาวในการเข้าสอน มาถึงตรงนี้อาจฟังดูเป็นการเหยียดเชื้อชาติ แต่นั่นคือความเป็นจริง แจมบอกต่อว่าเงินเดือนสำหรับครูชาวฟิลิปปินส์ในประเทศไทยที่สอนภาษา เริ่มต้นตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท สำหรับในโรงเรียนทั่วไป ซึ่งเงินจำนวนนี้ไม่รวมที่อยู่อาศัยและทุกอย่าง แต่สำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะครูผิวขาวที่อยู่ในโรงเรียนนานาชาติ เงินเดือนจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทหรือมากกว่านั้น ซึ่งคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมากระหว่างเงินเดือนของคนผิวขาวกับครูที่มาจากเชื้อชาติอื่นๆ
Yes, the salary is higher. However, English teaching is mainly reserved for foreigners. I mean, Caucasian white,
Yeah.
ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครูไรบอกว่าเธอก็
specifically white um, people.
Those who basically
สบายใจในการทำงานอยู่ประเทศไทยมากกว่ากลับไปฟิลิปปินส์อยู่ดี เพราะประเทศไทยหากบอกว่าเราจะได้รับเงินเดือน สองหมื่น นั่นก็คือ สองหมื่น บาทจริงๆ ไม่มีการหักค่านู่นค่านี่เหมือนกับฟิลิปปินส์ แจมได้ถามครูไรว่าตลอดระยะเวลาทำงานและอยู่เมืองไทยเคยเสียใจอะไรบ้างหรือไม่ ครูไรตอบว่าเธอไม่เคยเสียใจอะไรเลย สนุกกับการได้ทำงานในประเทศไทยสิ่งที่เธอเสียใจน่าจะเป็นเรื่องที่เธอไม่ยอมทำงานให้ตรงกับสายที่เรียนจบมาตั้งแต่ต้น จึงไม่มีประสบการณ์ในการสอน ทำให้เธอต้องรอนานถึงสองเดือนในการเข้าทำงานในประเทศไทย และสิ่งที่ฉันเสียใจมากที่สุดน่าจะมาจากความคิดภายในของเธอเองที่ไม่มั่นใจและกดดันตัวเอง จึงทำให้ความรู้สึกช่วงรองานเธอเหมือนโคลนตม ท้ายคลิปครูแจมได้สรุปความคิดเห็นเธอว่าเธอตอบไม่ได้ว่าการทำงานที่ประเทศไทยคุ้มค่าหรือไม่ สำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามาถามเธอ เพราะเมื่อ สิบ ปีที่แล้วการทำงานในฟิลิปปินส์อาจจะดีกว่า แต่มาวันนี้การแข่งขันในฟิลิปปินส์ทวีความรุนแรงเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัว หากคุณคิดว่าอยากจะลองอะไรใหม่ๆ หรือต้องการตอบคำถามเรื่องความคุ้มค่า อาจจะมาท่องเที่ยวดูก่อน พักผ่อนในประเทศไทยเพื่อค้นหาคำตอบ แต่สิ่งที่แน่ชัดเมื่อคุณมาอยู่ในประเทศไทยคือ สิ่งที่คุณต้องต่อสู้เมื่อมาอยู่ที่นี่ คือความเหงาจากการห่างครอบครัว ไร้ญาติมิตร ที่สำคัญที่นี่มีความแตกต่างเรื่องวัฒนธรรมไทยและฟิลิปปินส์มาก ศาสนาก็ต่าง ภาษาก็ต่าง สถานที่ก็แตกต่าง แม้แต่อาหารการกิน วิถีชีวิตก็แตกต่างจากคนฟิลิปปินส์ คนไทยเป็นคนเก็บตัวและเงียบสงบมากกว่าเราในฟิลิปปินส์ที่มีการร้องคาราโอเกะและการสังสรรค์ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอเมื่อมาอยู่เมืองไทยคนเดียว ในคลิปยังมีการพูดถึงขั้นตอนวีซ่าและขั้นตอนการสมัครงานของชาวต่างชาติที่ต้องการเป็นครูไว้ด้วย สามารถชมคลิปต้นฉบับได้ที่ช่องเจมเรนบายเน่ที่แอดแขวนไว้แล้ว ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบอกอเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
Bye bye.